ผมต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 เดือน
ซ้อมอยู่ที่
ครับ
ไหน
ปกรณ์พรสุรินทร์
ก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั่ง
ภูมิใจไทยครับเพชรศักดาแล้วก็เพื่อนในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
17ครับ
เราสูงเท่าไหร่
169
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
60ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่อง
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรแสนแสบ
ครับ
เคยเจอกันไหม
ยัง
เป็นไฟต์แรกที่เคยเจอเขา
ครับ
แล้วรู้ว่า เราศึกษาว่าเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เตะมีเตะขาครับฟันศอก
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ต้องไปดูบนเวทีนะ
ก็ค่อยๆดูไปเนาะอย่างก่อนปิดโควิดไฟต์ล่าสุดที่เราต่อยแล้วปิดโควิดนั่นเราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่ช่อง 7ครับ
ช่อง 7วันนั้นเจอใคร
อัตชัยครับ
เป็นไง
ชนะ
ชนะเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ 118
แล้ววันนี้ต่อย100
22
ใหญ่ขึ้นเนาะ
ครับ
คิดว่ามีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
คือเราก็สบายๆแล้วใช่ป่ะ
ครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบหรือเข้าไปชั่งจริงนี่มาเกินหรือว่าขาด
น่าจะ เกินนิดหนึ่งครับ
เกินนิดนึงแต่คิดคือมาออกวิ่งหน่อยใช่ไหม
ครับ
แล้วต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ไม่ได้จำไม่ได้
หลักร้อย ได้ไหม
ถึงได้
ประมาณ200-300ได้เนาะ
ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
ฝาก ชาวสุรินทร์แล้วก็แฟนมวยช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่ครับ
ถึงที่นะ เราหยุดไปหมดกี่เดือน
อีก 4-5 เดือน
4-5 เดือนโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ